นะสมูทตี้
ออกปะ
สมูทตี้
อุ้ยออกด้วย
ดูต่อยไปรังเกียจกัน
ไม่ใช่วัน
ออกด้วย
ดูต่อยไปรังเกียจกัน
ไม่ใช่วันเกิดมันไม่ใช่วันเกิดผม
นี่ผมเจาะให้ข้างๆเลยอันนี้
ผมทำไม่ได้เกิดมันไม่ใช่วันเกิดผม
นี่ผมเจาะให้ข้างๆเลยอันนี้
ผมทำไม่ได้
เนี่ยโอ้โห เห็นไหมเป็นรถถังแล้ว
ดูด
อ่ะ ก็ต้อง
ตามวิวนะ
ลอง Happy Birthday ให้กันแต่คราวนี้คนเต็มเลยในนี้ครับ
รบกวน
ผมก็เลยไม่อยากรบกวนเราร้องกันสองคน
หนูร้องอย่าง
ร้องกันสองคน
เราร้องกันสองคนมา 3 4 Happy birthday to you Happy birthday to you
ขออนุญาตนะคะ
Happy birthday Happy birthday Happy
เฮ้ยผมช่วย ผมมีทางนี้ช่วยให้คนดู ได้ยินด้วย
birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you มีความสุขขอให้สมปรารถนา pattern มากๆ
ด้วย
รวย โอ้